สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดูดวงเนาะความรักนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินก็ได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในเดือนมิถุนายนวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ นี้ใครที่อยากจะติดต่อคุณมามากๆเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นพลังงานภาพรวมนะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ สามารถรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินกันก่อนเลยนะคะ ในวันนี้ พลังงานของชาวธาตุดินค่ะ มีไพ่ Justice ขึ้นมา ไพ่ Death นะคะ แล้วก็ไพ่แปดถ้วยนะคะ ดูเหมือนคุณได้เดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างแล้ว ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค หรือมัน toxic กับชีวิตความรู้สึกของคุณนะคะ มีไพ่ Death ขึ้นมา Justice ขึ้นมาด้วย แล้วก็เรารู้สึกว่าคุณได้ตัดสินใจด้วยเหตุผลไม่ใช่ด้วยอารมณ์เนาะ เหมือนอาจจะตัดจบกับสิ่งเก่าๆนะคะ แล้วเดินออกจากสถานการณ์นั้นมา หรือหลายคนมีเกณฑ์ในการเดินทางในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าใช้เหตุใช้ผลเนาะ แล้วก็เอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่มันไม่โอเคนะคะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ใครที่อยากจะติดต่อชาวธาตุดินมาในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ใครที่อยากจะติดต่อชาวธาตุดินนะ มาในช่วงระยะเวลานี้ มิถุนายน มีไพ่เจ็ดถ้วย The Strength สิบถ้วยนะคะ ขึ้นมานะ เรามองว่าเขาเป็นคนที่อยากจะมามอบความรักความจริงใจ หรือว่าให้ความรู้สึก feeling เหมือนคนในครอบครัว คนที่คุณอาจจะเคยผูกพันกันมานะคะ หรือรู้สึกว่ามีความผูกพันกันมากเลยเวลาที่เจอกันเนี่ย แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมา ตัวเขาตัวคุณอาจจะมองกันเป็น option เป็นทางเลือก เป็นเรื่องราวในเรื่องของความรัก เป็นทางเลือกที่แบบคุณอาจจะมี choice หลายคน หรือว่าตัวเขาจะมี choice หลายคน แล้วก็มองว่าต่างคนก็เป็น เป็นทางเลือกของตัวเองนะคะ เป็นโอกาสทางความรักที่ เอ่อ รู้สึกดี รู้สึกว่ามีความผูกพันด้วย ทีนี้เนี่ยลักษณะบุคลิกนิสัยเขาอาจจะเป็นคนชาวราศีสิงห์ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีการ management การจัดการ การแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้ค่อนข้างดีเนาะ แม้ว่าปัญหามันจะผ่านเข้ามาเยอะ แต่เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเอาสถานการณ์ต่างๆอยู่นะ เรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ เกี่ยวกับเขาคนนี้นะคะ คนที่อยากติดต่อชาวธาตุดินมามากๆเลยนะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมา The Magician นะ แล้วก็มีไพ่หกเหรียญนะคะ เรามองว่าก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการให้การรับที่มันอาจจะไม่เท่าเทียมกันนะ หรือว่าเขาคนนี้นะ น่าจะเป็นคนที่ชอบแบ่งปัน ชอบแชร์ริ่ง แล้วก็เป็นคนที่มีการปรับตัวในความสัมพันธ์อยู่ตลอดนะคะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ เรียกได้ว่าอาจจะชื่นชอบในเรื่องราวของธรรมะ หรือว่าชอบทำบุญนะคะ มี ความเป็นโลกส่วนตัวที่เขาค่อนข้าง ที่จะมุ่งเน้นไปในทางใดทางหนึ่งอ่าหลายๆคนอาจจะเขาอาจจะชอบนั่งสมาธินะคะ หรืออาจจะชอบสวดมนต์อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถมีความรู้ทักษะเฉพาะด้านเฉพาะทาง เป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะปรับตัวได้ดีเนาะ เรามาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ เกี่ยวกับเขาคนนี้นะคะที่อยากจะติดต่อคุณมานะ ชาวธาตุดิน มีไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาค่ะ อ่าฮะไพ่ดาบก็มานะจ๊ะ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ confirm เรื่องการติดต่อสื่อสารแล้วการมีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ หลายๆคนน่าจะได้รับ message ได้รับข้อความหรือ ไลน์ช่องทางไหนก็ได้ที่มาจากช่องทางออนไลน์หรือเป็นช่องทางที่คุณใช้เป็นประจำอะนะคะ เรามองว่ามีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อมาเนาะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเรามองว่าเขาจะใช้ความพยายามอย่างมากเหมือนกันที่จะเข้ามาในการที่จะเข้าหาคุณในครั้งนี้นะคะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมนะว่าเขาจะมีการ take action อะไรต่อจากนี้นะคะ คนที่เขาอยากติดต่อคุณมานะชาวธาตุดิน มีไพ่ King of Cups ขึ้นมานะคะ ราชาถือถ้วย Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็สามไม้เท้านะคะ คุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์ในการได้พูดคุยในเรื่องราวของอนาคตหรือการวางแผนเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่สามารถทำร่วมกันได้นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ การต่อยอดในเรื่องราวของการงานเนาะให้มันนำไปสู่ความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ น่าจะมีการช่วยเหลือกันด้วยเรื่องราวบางอย่างด้วย ซึ่งมองว่ามีน้ำใจหรือว่าให้การช่วยเหลือต่อการ support ในด้านของจิตใจกันและกันได้ดีมากๆเลยนะคะ สิ่งที่จะมีการ take action ต่อจากนี้เนาะขอดูแนวโน้ม outcome หน่อยนะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะ แล้วก็คนที่เขากำลังจะติดต่อมานะคะ มีไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ มีไพ่ราชินี ถือเหรียญ เจ็ดดาบนะคะ แนวโน้ม outcome สี่ดาบ แล้วก็หกไม้เท้านะคะ มีพลังงานของความสำเร็จอยู่นะ แนวโน้ม outcome เนี่ยเรามองว่ามันอาจจะไม่ใช่อะไรที่ชัดเจนตั้งแต่แรก มีช่วงระยะเวลาอาจจะพักเบรก healing เยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ อาจจะเป็นการติดต่อมา แล้วก็มีช่วงระยะเวลาที่ต่างคนก็ต่างไปดูแลหัวจิตหัวใจตัวเองนะ แต่เรามองว่ามันมีแนวโน้มของความมั่นคงเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะต้องไปเคลียร์กับปัญหาอะไรบางอย่างที่เขามีอยู่ แล้วอาจจะไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะ มีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา เขาก็อาจจะพูดแต่พูดไม่หมดเนาะ ประมาณนี้นะคะ มีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาด้วย เรามองว่า มีโอกาสของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ โอเค เรามาดูเป็น Oracle Card นะคะ ให้กับชาวธาตุดินกันดีกว่า มีไพ่โกนะคะ Library นะคะ เอาเป็นว่าถ้าชาวธาตุดินนะ อยากมีเรื่องราวความรักนะคะ สตอรี่ที่หวานที่ซึ้ง หรือว่าอยากจะมีความสุขในรูปแบบไหน รีแลกซ์ผ่อนคลายยังไงก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะ control เรื่องราวของคุณได้ตัวคุณด้วยตัวคุณเองเลยนะ คือรู้สึกว่าคุณสามารถกำหนดมันได้อะ ไม่ใช่ว่าไปบีบบังคับใครนะคะ แต่คุณต้องเริ่มจากความเชื่อที่มีข้างในจิตใจตัวเองก่อน แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ไม่ให้ใครมาบอกว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ แต่คุณเขียนมันได้เองนะคะ โอเค เรามาดูเป็นลัคนาราศีเนาะ ว่าจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ ชาวราศีกุม ลัคนาราศีกุม ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ